วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมบนมือถือแล้วได้เงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเริ่มตรงไหนได้เงินอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลย ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีบนมือถือนะครับจากการเล่นเกมฟรีนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องมีตัวแอปก่อนนะครับเป็นแอปที่เราจะใช้ในการทำเงินฟรีนั่นเองนะครับให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับจะมีในส่วนของแค่ Android นะครับในส่วนของ iOS เนี่ยไม่สามารถเล่นแอปนี้ได้นะครับผมส่วนใครที่มีมือถือ Android เนี่ยก็สามารถเข้ามาทำได้เลยนะครับส่วนของ iOS เนี่ยสามารถทำช่องทางอื่นได้นะครับจะเป็นในส่วนของ Wallet หรือว่าเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถเข้าไปทำได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เราทำการนะครับดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับผมแอปนี้มีชื่อว่า Cashy'me all เล่นเกมลุ้นรับของขวัญและเงินสดนะครับถ้าใครไม่อยากค้นหาก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะแนบลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับผมจะกดตึงคอมเมนต์ไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมแอปนี้นะครับเล่นฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการสมัครนะครับว่าต้องสมัครอย่างไรนะครับผมสำหรับขั้นตอนการสมัครนะครับเมื่อเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเขียนคำว่า Welcome นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การใช้งานของแอปนะครับถ้าของใครมันขึ้นแบบนี้นะครับให้เราทำการเลื่อนข้อความภาษาอังกฤษลงไปด้านล่างสุดเลยนะครับเมื่อเราเลื่อนมาแล้วเนี่ยจะเจอในส่วนของข้อความตรงนี้นะครับผม ให้เราทำการกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อเรากดมาแล้วนะครับก็จะมีช่องทางให้เราเลือกสมัครอยู่2ช่องทางนะครับ1ก็คือ Facebook 2 ก็คือ Google โดยการใช้อีเมลในการสมัครส่วนตัวผมเองนะครับผมใช้ในส่วนของ Google นะครับตรงนี้ในการสมัครนะผมก็อยากจะแนะนำกับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้สมัครผ่านอีเมลของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าอีเมลเนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการถอนเงินนะครับเพราะว่าผมไม่ใช้ Facebook ในการสมัครอยู่แล้วนะครับผม จากนั้นนะครับเขาจะให้เราเลือกเพศนะครับเพศชายเพศหญิงเราก็เลือกได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นการกรอกอายุของเรานะครับเราอายุเท่าไหร่เราก็กรอกลงไปในช่องได้เลยนะครับจากนั้นก็กดข้อความตรงนี้ นะครับผมพอเรามาถึงหน้านี้นะครับก็ให้เรากดด้านล่างนะครับตรงนี้เลย กดเข้าไปนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับทางแอปเนี่ยจะให้เราทำการเปิดการเข้าถึงการใช้งานของแอปนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเปิดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการเข้าถึงของแอปนะตรงนี้เลยสำหรับของใครที่กดปุ๊บเนี่ยมันให้ขึ้นอนุญาตเราก็กดอนุญาตไปเลยนะครับเมื่อเรากดเปิดมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดย้อนกลับด้านบนซ้ายมือหรือตรงย้อนกลับด้านล่างของมือถือก็ได้นะครับผม จากนั้นนะครับเขาจะให้เรากดรับคะแนนเริ่มต้นนะครับ คะแนนเริ่มต้นอยู่ที่ 1,800 coin นะครับ เราสามารถเก็บสะสมเริ่มต้นได้นะครับ นี่เลยนะ กด collect ตรงนี้เลย จากนั้นเราก็สามารถใช้งานแอปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละเมนูของแอปให้ดูนะครับโอเคนะครับ ผมก็อยู่ในส่วนของแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมก็เป็นแอปเล่นเกมนะ ก็เหมือนกับMoney Wheel หรือว่าแอปอื่นๆที่ผมเคยลงรีวิวไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูนะครับ แต่ละเมนูของแต่ละแอปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมเมนูจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ มีทั้งหมด 4 เมนูนะครับผมเมนูที่1นะครับก็เป็นในส่วนของหน้าแรกของแอปเลยที่เราเข้ามาเราจะเจอในหน้านี้นะครับ เมนูที่ 2 My App นะครับ ตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแอปที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เพื่อที่จะเข้าไปเล่นเพื่อที่จะได้รับคะแนนนะครับ ก็เป็นเกมต่างๆ ที่เราดาวน์โหลดมาเลยนะครับ เมนูที่3นะครับผมตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Payout Payout ก็คือการถอนเงินนะครับ โดยการใช้คะแนนของเราเนี่ยแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดเข้าในส่วนของบัญชี PayPal นะครับ นี่ PayPal นะ ส่วนใครนะครับที่สอบถามเข้ามาว่าไม่มี PayPal เล่นแอปนี้ได้ไหม เล่นได้นะครับ แต่การถอนเงินเนี่ยเราจะถอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มี PayPal ไงนะครับ เราเล่นแอปนี้ได้นะครับผมแต่เราต้องรอในส่วนของ PayPal เปิดให้สมัคร ถึงเราจะใช้งานของในส่วนของการถอนเงินได้นั่นเองนะครับ เราสามารถเล่นแอปนี้ก่อนได้เลย หรือใครที่ไม่อยากรอนะครับ ไม่อยากเล่นรอ อยากที่อยากเล่นปุ๊บแล้วได้เงินเข้ามาใช้เลยเนี่ยก็แนะนำให้ทำผ่านช่องทาง True Money Wallet หรือ Bitcoin หรือในส่วนของช่องทางธนาคารนะครับ ตรงนี้นั้นจะสะดวกกว่านะครับผม ส่วนใครที่มี PayPal อยู่แล้วนะครับ เราสามารถเล่นแล้วก็ถอนเงินเข้า PayPal ได้เลยนะครับ การถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 0.2 ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 6 บาทไทยนะครับ ทางแอปเนี่ยเขาจะขึ้นค่าเงินเป็นค่าเงินของดอลลาร์ให้เรานะครับ เมื่อตัวแอปจ่ายเงินให้เราแล้วนะครับ มันจะเป็นค่าเงินของยูโรนั่นเองนะครับผม ถอนสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 7 ยูโรนะที่ทางแอปจะจ่ายให้เรานะครับ ค่าเงินก็ประมาณ 261 บาทนะครับผมก็ลองใช้ Google นะครับคำนวณค่าเงินของดอลลาร์หรือว่ายูโรดูก็ได้นะครับ เมนูสุดท้ายนะครับโปรไฟล์นะครับ ตรงหน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของเมนูการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ นี่มันจะเขียนคำว่า your friend นะฮะ กดตรงรูปบวกได้เลย เมื่อเรากดตรงรูปบวกแล้วเนี่ย มันจะขึ้นช่องทางการแนะนำเพื่อนให้เราจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube Messenger หรือว่า Twitter หรือเป็นการคัดลอกลิงก์นะครับผมนี่ตรงนี้เราสามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ ได้เลยจะเป็นหน้าเฟซส่วนตัวของเรา หรือตามกลุ่มงานออนไลน์ หรือใครที่ทำ YouTube เนี่ยก็สามารถแปะที่ช่อง YouTube ของตัวเองได้เลยนะครับ การแนะนำเพื่อนดีอย่างไรนะครับ เรามาดูตรงนี้ การแนะนำเพื่อนนะครับ เมื่อเพื่อนของเรานะครับดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราเนี่ยเราจะได้รับคะแนนทันทีอยู่ที่ 100 คะแนนนะครับผม เมื่อเพื่อนดาวน์โหลดเกมเข้ามาใช้งานนะครับ เราก็จะได้รับเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 25% ตรงนี้เลย ใครที่อ่านข้อความภาษาอังกฤษตรงนี้ไม่ออกก็ใช้ Google แปลภาษานะครับ อันนี้ผมก็แนะนำเพื่อนไปบ้างนะครับผม โอเคนะครับ กลับมาดูที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวเกมนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าแรกเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีเกมขึ้นมาก็รอนิดนึงนะครับ มือถือแต่ละคนนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปCashy'me all ไปแล้วเนี่ย ตัวเกมต่างๆที่มันจะขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมอาจจะไม่เหมือนกันนะ ถ้ามันขึ้นตัวไหนมาเราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตัวเกมนะครับผมการดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะ กดเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้นะครับผมเป็นการดาวน์โหลดเกมนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการเล่นนะครับผมให้เราเข้ามาที่แอป Cashy'me all ก่อนนะครับ อย่าเข้าผ่านหน้าจอหลักมือถือของเรานะครับ แล้วก็มากดตรงคำว่า My App นะครับ พอเรามาหน้านี้ปุ๊บมันจะมีเกมที่เราดาวน์โหลดมาใช่ไหมครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็ให้เรากดตรงสีเขียวตรงนี้เข้าไปเล่นนะครับผมมันจะมีเวลากำหนดนะครับ ว่าเราจะเล่นแล้วเราได้กี่คะแนนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เกมนี้ผมถอนทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวเหมือนการพนันนะ ผมเลยไม่อยากเก็บไว้นะครับ ก็เล่นเป็นเกมอื่นดีกว่านะครับผมส่วนใครที่อยากจะเล่นก็เล่นได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ มาดูที่คะแนนของเรานะครับ มาที่หน้าแรกก่อน แล้วก็กดไปที่คะแนนด้านบนนะครับผม กดเข้าไป รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงในส่วนของหน้าประวัติการรับคะแนนและก็การถอนเงินในหน้านี้เลยนะครับผมนี่เลื่อนดูได้ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ Welcome นะครับ อันนี้เล่นเกมนะครับผม อันนี้ก็คือการถอนเงิน ซึ่งผมได้รีวิวการถอนเงินไปแล้วนะครับสำหรับขั้นต่ำ 0.2 ดอลลาร์ ผมลงในช่องสำรองแล้วก็แฟนเพจไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาถอนเงินให้ดูนะครับผม ไปดูที่การถอนนะครับ แล้วก็เลือกการถอนเงิน ผมจะถอนที่ 0.4 ดอลลาร์นะครับ ประมาณ 12 บาทนะครับ ผมกดเข้าไป กดPayout นะครับสำหรับคนที่ถอนครั้งแรกนะ เขาจะให้เราเนี่ยทำการสแกนใบหน้าของเราด้วยนะครับ ก็ให้เราสแกนใบหน้าเสร็จอัปโหลดเสร็จนะครับ ก็กรอกในส่วนของบัญชี PayPal ในการรับเงินได้เลยนะครับ ในคลิปที่ 1 ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับผม โอเค กด Payout นะครับ ระยะเวลาการตรวจสอบยอดเงินของเราเนี่ยไม่เกิน 7 วันนะครับ คะแนนถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คะแนนผมยังเหลือสามารถถอนอีกได้ไหมถอนได้นะครับ กดเข้าไป Payout นะครับ โอเค ผมถอนไปทั้งหมด 2 ครั้งนะครับผม กดไปที่คะแนนของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินของเรานะครับผมนี่ ผมได้ทำการถอนไปที่ 2 รายการนะครับผมรอเงินเข้านะ ก็น่าจะประมาณ 1 วันเงินน่าจะเข้านะครับ ถ้าหากว่าเงินมันเข้าแล้วเนี่ย ผมจะมาอัปเดตให้อีก 1 คลิปวิดีโอ นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำช่องทางการทำเงินฟรีผ่านมือถือนะครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีในส่วนของบัญชี PayPal นะครับแล้วอยากจะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปทำในส่วนของช่องทาง True Money Wallet ก่อนได้นะครับ ซึ่งผมได้ลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ เกี่ยวกับ 6 วิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ลองเข้าไปรับชมดูได้นะครับ ผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง หรือจะกดที่ตัว i ด้านบนก็ได้นะครับ ผมจะแนบไว้ให้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องสำรองของผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ